Tell me fantastic.
The action.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ MadamMedia นะคะ ก็มาพร้อมกับแอปนะคะแอปเน็ตฟรีนะคะแอปใหม่ล่าสุดเลยนะคะของทีมงานไอติมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการรับชมเลยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะให้กับช่อง MadamMedia ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ MadamMedia ก็ เปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่นะคะ เปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่นะ นี่นะคะ เราจะต้องเปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตควบคู่ไปด้วยนะคะ ในการ เล่นอินเทอร์เน็ตฟรีนะคะ ตอนนี้ MadamMedia นะคะใช้ซิมของ TrueMove อยู่นะคะ แล้วก็เข้า YouTube ก็เข้าไม่ได้นะคะ ไม่กระดุกกระดิกไม่ ไอ้นี่เลยไม่เคลื่อนไหวเลยนะคะ ทีนี้นะคะแอปที่จะบอกนะคะ เดี๋ยว แอปที่จะบอกนะคะ ก็จะเป็นแอปนี้นะคะ แอปตัวนี้นะคะ สามารถจิ้มไปที่ลิงก์ได้นะคะสำหรับ การ โหลดการใช้งานนะคะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อทุกคนมีแอปตัวนี้นะคะ ก็ให้ทำการ อัปเดตนะคะอัปเดตก่อนนะคะ ตรงกลางนะคะ จะต้องมี อินเทอร์เน็ตนะคะในการอัปเดตนะคะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองนะคะ มีอินเทอร์เน็ตในการอัปเดตไฟล์นะคะ ก็ เดี๋ยวจะไปยืม เน็ตนะคะจากแอปตัวอื่นก่อนนะคะสำหรับการเล่นอินเทอร์เน็ตฟรีนะคะ อ่าพูดพันกันนะคะ <laughs> สำหรับการเล่นอินเทอร์เน็ตฟรี ทุกคนจะต้องมีแอปนะคะ อย่างน้อย สองถึงสาม แอปนะคะ ติดเครื่องไว้นะคะ เพื่อ เอาไว้นะคะช่วยกันอัปเดตไฟล์นะคะ แบบนี้นะคะ จะมายืม เน็ตจากแอปตัวนี้นะคะ อ่าก็จะกดเชื่อมต่อเลยนะคะ เมื่อเชื่อมต่อติดนะคะ ก็ จะมาที่แอปตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแอปใหม่ล่าสุดนะคะ ของทีมงานไอติมนะคะ ให้เราทำการอัปเดตนะคะ อัปเดตไฟล์นะคะ ตรงนี้นะคะ อยากให้ทุกคนอ่านสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะบอกว่าให้เราใช้เซิร์ฟไหนนะคะ แล้วก็มันจะมีไฟล์ใหม่ๆนะคะ เข้ามาก็ตกตอบตกลงนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ มันก็การใช้งานก็จะเหมือนเหมือนกันนะคะ ให้เรากดมาตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราทำการอัปเดตไฟล์เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ MadamMedia นะคะ ใช้ซิมอ่า True อยู่นะคะ สำหรับคนที่ใช้เครือข่ายไหนก็ให้จิ้มไปเครือข่ายนั้นแล้วกันนะคะ นี่นะคะ MadamMedia นะคะ ก็จะเลือกเป็น True No Pro นะคะ อ่า เดี๋ยวเลื่อนหาก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็กดเชื่อมต่อ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดอนุญาต ดำเนินการต่อนะคะ อ่า แค่นี้นะคะ เราก็ อ่า สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะคะ นี่นะคะ แอปตัวนี้นะคะ ก็เข้ามาแทนที่แล้วนะคะ อ่า เราก็จะถอยออกนะคะ อ่า ลดแอปนะคะ แล้วก็จะเข้า YouTube ใหม่นะคะ อ่า นี่นะคะ อ่า แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาดูนะคะ ว่ามันจะสามารถใช้ อ่า คุณภาพความคมชัดนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ ใช้ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะแอปตัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ Home อ่ะ ใช้ได้ไม่มีปัญหานะคะ ไม่สะดุดนะคะ นี่นะคะ สามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็ ดูความคมชัดนะคะ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้เลยนะคะ สำหรับแอปใหม่ตัวนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ ลองเอาไปใช้งานนะคะ ก็จิ้มไปที่ลิงก์ได้เลยนะคะ สำหรับ การโหลดการใช้งานนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ MadamMedia ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ